สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแป้งอัมโฮมคาร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในช่องชาวเปรูพาดูรถนะคะ วันนี้แป้งจะพามาดูนะคะสำหรับใครค่ะที่ไม่อยากผ่อนรถไปนานๆนะคะ มาซื้อสดกับร้านเราได้เลยนะคะ ร้านของเราเนี่ยออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็ออกได้นะคะ ออกง่ายนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ อย่างเช่นเจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะคะ มาจบเจ้าเชฟคันนี้ด้วยเงินสดนะคะ ในราคาไม่แรงค่ะ ใครที่สนใจซื้อสดนะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการลดราคาให้ด้วยนะคะ ทุกคนลดราคาให้นิดๆหน่อยๆ แต่ก็จากปลายก็มาอยู่ที่ <laughs> ต้นๆเลยนะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อแป้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศการเซ็นสัญญากันเลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าแป้งเป็นชาวต่างชาตินะ ลูกค้าวนมาเป็นรอบที่2แล้วนะคะ ถูกใจนะคะ รถที่ร้านของเรามากเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถให้พวกเราด้วยนะคะ หรือว่าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อแป้งได้ที่เบอร์ 0926487491 นะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง LINE แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ LINE แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ